สั่งเสียหากไม่อยู่ก่อนมีลูกขอยกมรดก ห้าสิบ ล้านให้ใคร เปิดบ้านหญิงลีศรีจุมพล พึ่งตัวเองทำหมูแดดเดียวขาย ทนนั่งกินมาม่าบนพื้น ลูกทุ่งสาว หญิงลีศรีจุมพล ถึงกับต้องกุมขมับ หลังถูกยกเลิกคอนเสิร์ตกะทันหันทั้งที่เพิ่งเดินทางถึงที่พัก หญิงลีได้ออกมาอัดคลิปผ่านทางเฟซบุ๊กด้วยใบหน้าเศร้าสร้อยและน้ำเสียงสั่นเครือว่า หากตนเสียชีวิตไปก่อนมีทายาทจากเหตุการณ์ใดๆก็ตาม จะขอยกบริษัทลันล้ากรุ๊ปจำกัด ให้เป็นสาธารณกุศล ในส่วนของการเป็นมูลนิธิให้เด็กกำพร้าที่พ่อแม่ไม่มีกำลังเลี้ยงได้อยู่อาศัย โดยฝากเรื่องให้บุ๋มปนัดดาเป็นคนจัดการ สำหรับรีสอร์ทหญิงลีลันล้ามูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านที่จังหวัดบุรีรัมย์ ให้ขายทอดตลาดเพื่อนำตังเข้ามูลนิธิหญิงลันล้า ส่วนพ่อแม่จะได้ตังจากการจากไปจากประกันมูลค่า สิบ ล้าน รวมถึงรถทุกคันและบ้านที่อยู่ติดกันที่สายไหม นอกจากนี้ยังเขียนข้อความระบุไว้ด้วยว่า ประกาศ หากหญิงลีจากไปก่อนมีทายาท ขอยกทรัพย์สินให้สร้างมูลนิธิเด็กกำพร้า ที่บริษัทลันล้ากรุ๊ปจำกัดเขตสายไหม และให้พ่อแม่ส่วนหนึ่ง ตามเนื้อหาในคลิปนี้ค่ะ จากการโพสต์คลิปดังกล่าว ทำให้แฟนคลับรู้สึกเป็นห่วงหญิงลีอย่างมาก เพราะเท่าที่สังเกตเหมือนส่งสัญญาณคล้ายภาวะซึมเศร้า ไม่ว่าจะทางสีหน้าหรือคำพูดก็ดูเศร้าไปหมด จึงร่วมกันส่งกำลังใจให้มากมาย ยืนยันว่าสิ่งที่โพสต์ไปในคลิปให้เป็นไปตามนั้น ให้ทรัพย์สินกว่า ห้าสิบ ล้านตกเป็นของสังคมต่อไป หญิงลี งานจ้างหลายงานถูกยกเลิก แต่ก็ยังมีทัวร์คอนเสิร์ตอยู่บ้าง และตอนนี้ได้หันมาจับกิจการเล็กๆ ทำหมูแดดเดียวออร์แกนิกขาย ในช่วงเวลาว่างๆ โดยเป็นสูตรที่คิดเอง วัตถุดิบหาได้ในครัวเรือน ไม่คาดคิดคนติดใจ ออเดอร์เข้ามาเยอะมาก ไม่คิดขยายเป็นกิจการใหญ่โต แค่อยากให้ครอบครัว และน้องๆแดนเซอร์ได้มีรายได้เสริม หมูแดดเดียวออร์แกนิกสูตรหญิงลีกลมกล่อมอร่อยค่ะ คนที่เคยกินสั่งให้ทำให้ ก็ยังไม่เคยมีเวลา วันนี้จัดให้ตามสั่งค่ะ แพ็คละ สี่สิบห้า บาท อบไมโครเวฟไม่ต้องทอดไร้น้ำมันอร่อยมาก ทำเอาหลายคนอึ้ง เมื่อเห็นภาพนักร้องดังกำลังนั่งก้มหน้าก้มตาทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หน้าทางเข้าร้านสะดวกซื้อ พร้อมโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า ฉันเหนื่อย ฉันเหงา ฉันหิว ฉันเป็นคนธรรมดาเดินดิน แต่ก่อนฉันก็นั่งกินหน้าเซเว่นแบบนี้ประจำ วันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวปิดหมดแล้ว ความสุขคืออยู่ที่กินกับใคร มีเพื่อนแท้โชคดีกว่ามีเงินล้านแล้วเป็นทุกข์ ไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ เพื่อนถ่ายรูปให้จ้า หลังจากโพสต์ภาพออกไปบรรดาแฟนคลับต่างพากันชื่นชมเธอจำนวนมาก ที่ไม่เคยลืมตัวใช้ชีวิตอย่างพอเพียง